สวัสดีครับใครที่ใช้รถยนต์อยู่นะแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะเบี้ยประกันเราจะขึ้นไหมนะครับหรือว่าตอนนี้ก็มีข่าวเนาะบอกโอ้เบี้ยประกันรถไฟฟ้าจะขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็หลายๆท่านอาจจะกังวลนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเช็คเบี้ยของตัวเองที่แบบว่าได้ส่วนลดด้วยนะแล้วก็มีส่วนลดให้ดูเลยนะครับทำยังไงมาดูกันเลยนะมาที่เว็บ 724team.com นะครับแบบนี้จากนั้นนะครับเลือกมาที่ตรงนี้นะครับแฟร์ดีนะครับสมัครสมาชิกซื้อใช้ตรงนี้สมัครฟรีนะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครก่อนนะของผมเนี่ยสมัครไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำการเข้าสู่ระบบเลยนะครับให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นนะครับก็มาดูเลยนะสมมุติว่าใครที่ใช้รถไฟฟ้านะครับนี่ประเภทประกันรถนะตรงนี้เนี่ยทำประกันรถของตัวเองได้นะครับใครที่แบบว่าโอ้จะขึ้น 10% ขึ้นเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องกังวลนะตรงนี้มาดูของตัวเองได้เลยนะสมมุติว่าเป็นเช็คเบี้ยรถไฟฟ้าแล้วกันนะครับแบบนี้นะยี่ห้อผมเลือกเป็น MG เนาะแล้วก็เป็นประกันประเภท1ซ่อมห้างนะครับ ชั้น1ซ่อมห้างนะครับปี 2024 นะครับรุ่นรถยนต์ก็คือเป็น MG4 นะรุ่นย่อยนะครับก็คือเป็น LEV ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับถ้ารู้รถรุ่นของเรานะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกจังหวัดของเรานะของใครของมันนะครับจังหวัดไหนก็ได้เนาะแล้วก็เนี่ยเป็นรหัสรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลนะครับแล้วก็กดเช็คเบี้ยไปเลยนะถ้าเรามีกรมธรรม์ประกันเดิมอยู่นะครับมันก็อาจจะ ทำของที่เดิมต้องมีการโอนโค้ดนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าครบทั้งหมด14รายการนะครับแล้วก็สามารถเลือกลำดับได้นะเบี้ยต่ำสุดสูงสุดทุนประกันต่ำสุดสูงสุดนะครับแบบนี้นะอ่ะมาดูกันนะครับตรงนี้ก็เป็นบอกว่าเป็นของ AXA ประกันภัยนะครับเป็นประกันชั้น1ซ่อมห้างนะคุ้มครองสายชาร์จเครื่องชาร์จความรับผิดชอบบุคคลภายนอกนะครับอุบัติเหตุจากการชาร์จนะราคา 29,000 นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับก็คือตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกว่าทุนประกันเท่าไหร่นะครับมีค่าเสียหายส่วนแรกไหมค่าบริการคืออะไรเราต้องจ่ายเพิ่มเหรอเปล่านะครับค่าบริการคือส่วนลดนะครับถ้าสมมติสมัครสมาชิกแล้วก็ลดไปอีก 2,199 บาทนะ ประมาณ 2,160 <laughs> ถ้าสมมุติว่าใครทำที่ธนชาตินะครับก็เป็นชั้น1ซ่อมห้างนะครับแบบนี้นะครับทุนประกันเนี่ย 560,000 นะครับสังเกตว่าทุนประกันมันจะต่างกันเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเบี้ยประกันอยู่ 31,500 นะถ้าสมมุติว่าเป็นสมาชิกซื้อใช้เองนะครับสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรในการสมัครทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดอยู่อีกที่ 3,600 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันก็ประมาณเกิน 10% เนาะ เกิน 10% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนอื่นเขาจะซื้อเบี้ยขึ้นกันนะครับแต่ว่าของเรานะก็มีส่วนลดจากการเป็นสมัครสมาชิกซื้อใช้อยู่แล้วนะใครที่กังวลเรื่องประกันรถยนต์นะครับก็ทำแบบนี้สมัครสมาชิกแบบนี้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวรถน้ำมันบ้างนะครับอ่ะเป็นเช็คเบี้ยงานใหม่นะครับสมมุติว่าผมเป็นเลือกเป็น Pajero แล้วกันนะครับ มิตซูบิชิเป็นชั้น 1 ซ่อมห้างเลยแล้วกันนะครับ เป็นปี 2024 ปีของเราเนี่ยเราเลือกเองได้เลยนะ แล้วก็รุ่นรถยนต์นะครับ ผมเลือกเป็น Pajero Sport นะครับ รุ่นย่อยนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ เป็น Elite Edition นะครับ เลือกจังหวัดนะครับสมมติว่าอยู่ต่างจังหวัดบ้างนะครับ อยู่ ชลบุรีแล้วกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดเช็คเบี้ยไปนะครับ เขาก็จะไปทำการเช็คเบี้ยมาให้เรานะครับ แล้วก็เนี่ยมีบอกทั้งหมดเลย 14 รายการนะ เรียงลำดับตามอะไรนะครับ เนี่ยลองเลื่อนๆดูได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาสามารถผ่อนได้นะครับ ใครที่ต้องการผ่อนนะ ก็กรอกเอกสารข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แจ้งมานะ ก็ซื้อใช้เองผ่อนเองได้นะครับ นี่นักเลงพอ <laughs> นี่นะครับ ก็คือ 23,000 นะครับ เบี้ยต่างจังหวัดนะครับ ค่าบริการก็คือส่วนลดนะ แล้วก็ทุนประกันอยู่ที่เท่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าสมมุติว่าเรามีรถอยู่นะครับ แล้วเราต้องการทำประกันของตัวเองนะ ผ่อนเงินสดได้แล้วก็ได้รับส่วนลดด้วยนะครับ วิธีการที่จะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้นะ ผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเลิศมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกบริษัทของเราเองได้นะ นี่แบบนี้นะครับ สามารถดูรายละเอียดดูความคุ้มครองได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ส่วนลดด้วยนะครับ โอเค อ้อ อีกอันนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีแฟนนะ แล้วแฟนคุณก็ต้องมีรถเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อของแฟนได้นะ ในนามสกุลเดียวกันนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ทักมาถามผมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ กดติดต่อเราทางไลน์นะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจ ถามมาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบนะ กดเราทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาที่ติดต่อเราก็ได้ มีเบอร์โทรผมอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ